สพป.น่านเขตสองมั่นใจ สถานศึกษาปลอดภัย On-Site ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง เพื่อสร้างความมั่นใจ สถานศึกษาปลอดภัย On-Site ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ปกครองนักเรียนที่ส่งบุตรหลานมาเข้าเรียน ดอกเตอร์อัศรายุทธศรีใจอิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขตสอง ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยดำเนินการประชุมผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ชี้แจงสร้างความเข้าใจ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ได้ทบทวนและพัฒนาปรับปรุงแนวปฏิบัติ การปรับรูปแบบการเรียนการสอน และการสอบ เพื่อให้โรงเรียนเปิดเรียน On-Site และอยู่ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัย เราจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศการเปิดภาคเรียน On-Site ของโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขตสองกันค่ะ
สำหรับตัวดิฉันเองนะคะก็คือรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากนะคะเริ่มตั้งแต่ความปลอดภัยในเรื่องของการจราจรของเด็กนะคะแล้วก็เข้ามาก็จะมีคุณครูนะคะได้มีการต้อนรับเด็กๆนะคะแล้วในส่วนของการจัดโซนนะคะก็คือมีการแบ่งโซนได้ชัดเจนนะคะโรงเรียนมีความสะอาดนะคะเรียบร้อยค่ะคือมีความประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ
ผู้ปกครองเองก็มีความมั่นใจที่จะให้ลูกมาเรียนโรงเรียนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากทางโรงเรียนมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นักเรียนเองมีการได้ฉีดวัคซีนนะคะครบสองโดสเหมือนกัน จึงมีความมั่นใจในการมาโรงเรียนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ
ส่วนตัวนะคะก็คือมีความพร้อมมากค่ะที่จะเรียนออนไลน์ ถ้าเกิดว่ามันลูกหลานติดโควิดนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีอุปกรณ์พร้อมค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยจะดูแลอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วทางเราก็เชื่อมั่นว่าทางโรงเรียนเนี่ยจะสามารถที่จะสอนลูกผ่านทางออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ดีใจครับ จะได้เจอเพื่อนๆ และคุณครู สวมแมส ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
สำหรับหนูหนูชอบเป็นการเรียน On-site มากกว่าการเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าจะได้เจอเพื่อนๆ แล้วเวลาสงสัยจะได้ถามคุณครูโดยตรง ได้ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ไม่เหงาค่ะ
หนูมีความพร้อมที่จะเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าทางโรงเรียนได้จัดอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ แล้วที่บ้านหนูก็จะมีโน้ตบุ๊กกับคอมค่ะ ก็สามารถเรียนออนไลน์กับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
เตรียมคณะครูนะคะด้วยการประชุมกันก่อนก่อนเปิดภาคเรียนนะคะได้เตรียมนักเรียนด้วยการนำนักเรียนมาเข้าค่ายเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนใหม่นะคะส่วนผู้ปกครองเรามีการประชุมผู้ปกครองเพื่อซักซ้อมความเข้าใจก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของหน่วยงานต้นสังกัดและก็กระทรวงสาธารณสุข แผนเผชิญเหตุของโรงเรียนเรานะคะโรงเรียนของเรามีระบบเทคโนโลยีเข้ามาดูแลช่วยเหลือตรงนี้นะคะเราก็วางแผนกันว่าเเราให้ความรู้แก่คณะครูบุคลากรนักเรียนก็เช่นกันค่ะนักเรียนก็เรียนรู้ในการที่จะเข้าห้องเรียนด้วยการใช้โปรแกรม Google Meet ถ้ามีนักเรียนติดเชื้อโควิดหนึ่งคนเราก็จะให้ที่อยู่ที่บ้านเขาก็สามารถเรียนใช้โปรแกรม Google Meet นะเราก็ได้ ทำการประชุมผู้ปกครองไป ในส่วนของผู้ปกครองควรส่งเสริมและสนับสนุนการเรียน ออนไลน์ให้ลูกอย่างไรบ้างจากมาตรการตรงนี้ส่งผลให้ผู้ปกครองนะคะได้นำนักเรียนมามาเรียนที่โรงเรียนของเรามีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็คงเป็นตัวชี้วัดแล้วนะคะว่าผู้ปกครองมีความมั่นใจในการดำเนินงานของเราค่ะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ทางโรงเรียนวัดคอนได้วางแผนปรับความปรับความรู้พื้นฐานของนักเรียนนะครับ เพื่อทบทวนความรู้ก่อนเรียน โดยได้มอบหมายให้ครูนะครับ ได้ทำแบบประเมินนะครับ แล้วก็สื่อการเรียนการสอน โดยเราได้เน้นนะครับ ให้นักเรียนในโรงเรียนเรานะครับ โดยที่ครูได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับ ซึ่งโรงเรียนเราก็เป็นโรงเรียนต้นแบบของสพฐทางโรงเรียนวัดคอนได้เปิดห้องเรียนพิเศษนะครับ ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์หรือที่ห้อง เอส เอ็ม นะครับ ก็ได้รับความ เชื่อมั่นและความไว้วางใจจากผู้ปกครองได้อย่างดีมากครับ แผนเผชิญเหตุที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ก็คือ กรณีที่นักเรียนติดเชื้อ นะครับ เราก็จะให้นักเรียนกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ และเรียนในรูปแบบออนไลน์ on hand หรือ on demand สำหรับแผนเผชิญเหตุนะครับ เราได้เสนอให้กับผู้ปกครองสร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้ปกครองนักเรียนครับ
ถ้านักเรียนติดเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็สามารถให้ลูกเรียนที่บ้านได้โดยการเรียนออนไลน์ค่ะ
ในส่วนของการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียนนะคะ โรงเรียนเราได้ประสานกับสาธารณสุขทำการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนทั้งเข็มหนึ่งและเข็มสอง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด เจลแอลกอฮอล์หรือแม้กระทั่งเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ก็ได้รับสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและหน่วยงานเอกชนนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ ซี ซี เอ็กซ์ จังหวัดน่านค่ะ
สอง